<laughs> เห็นไหมคะ ก็คือจริงๆแล้วอะลูกๆก็ชอบแหละ แต่ว่าไม่ได้นอนตลอดเวลานะ เดี๋ยวนอนบ้างลุกบ้างสลับกันค่ะ แต่แม่โอ๋ไม่ค่อยเอาที่เก็บไปอะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งสะสม ขนแล้วก็ฝุ่น ก็เลยเก็บออกไป ถ้าเกิดมันเป็นผ้าล่มอะ มันก็ยังโอเค ขนไม่ติดนะ แต่ผ้าอย่างเงี้ย ขนมันติดค่ะ ก็เลยเก็บ นะ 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 นอนรอไปก่อน เดี๋ยวเก็บที่นอนก่อน ลืม เดี๋ยวพาเพลินลงไปก่อนดีกว่า วันนี้วันรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวกินขนมแล้วมัดก้น นะ ขนยาวแล้วค่ะ ต้องกลับมามัดก้นเหมือนเดิมแล้ว อ่ะ คนสวย ไป เดี๋ยวแม่มัดตูดก่อน ไป เดี๋ยว ไป เด็กดี ไม่ถืออย่าโวยอีก อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เชิญ ไปเลย แม่โอ๋จะรดน้ำต้นไม้คือแบบ 4 วันรดครั้งหนึ่งค่ะ เพราะต้นไม้ที่ห้องเนี่ยไม่ได้ชอบน้ำเยอะ ไป อ่ะ นู่นน่ะ ไปหาอาป้า ไปก่อนเลย แม่รดน้ำต้นไม้ก่อน โอเค เบาได้เบา เบาได้เบา ใช้เสียงไง
ใกล้กัดน้องไม่ได้แล้วก็เห่า
เออ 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 จิ๋วมันกระโดดข้ามหลังพาเพลินไปเลย ไหนเอามาดูดิ ชอบเดินให้น้องแย่งไปไปเดี๋ยวน้องออกกำลังกายพาเพลินขึ้นบ้านกับแม่ก่อน มา มาเร็วๆ พี่เพลิน พาเพลิน เดี๋ยวน้องเดินสายพานเราขึ้นบ้านไปรอก่อน เชิญ เชิญ ไป ไป น้องออกกำลังกายก่อนลูก ต้องเดินทุกวันทุกคน เพราะว่าต้องการกล้ามเนื้อขาหลังเพื่อพยุงข้อสะโพกที่ตื้นเนาะหรรษา ต้องทำแบบนี้ไปยันตายอะค่ะทุกคน เชิญ ไปเช็ดตัวคุณนายใหญ่ก่อน แล้วก็คุณนายเล็กออกกำลังกายเสร็จก็เช็ดตัวคุณนายเล็ก แล้วก็ปล่อยให้ อะไรนะ สนุกสนานตามอัธยาศัยค่ะ คือเอาง่ายๆแม่โอต้องตัดผมสิงโตออกแล้วทุกคนเนี่ยเพราะมันดึงขนออกมาเหมือนดึงขนพาเพลินเลยเนี่ยสิงโตตัวเนี้ยเนี่ยแม่โอต้องขออภัยเพื่อนปลาที่ซื้อมาให้นะคะมันน่ารักค่ะมันอึดถึกทนแต่ว่าตรงขนเนี่ยน้องจะดึงออกมาเพราะฉะนั้นแม่โอขออภัยตัดขนออกแล้วค่ะ ตัดขนเรียบร้อยค่ะกลายเป็นแกะไปแล้ว โอ้โห ล้างผลาญ ล้างผลาญจริงๆโอ้ไม่ได้เลย เอาไปเล่นกับน้องเลยพาเพลินสอนน้องหน่อยลูกอย่าล้างผลาญนัก นี่นาฬิกาเห็นไหม เอายังไงยังไงคะยังไงใครกินข้าวใครกินข้าวใครกินข้าวเอาใครจะไปกินข้าว ยกมือขึ้นใครจะไปกินข้าวไอ้จิ๋วกินนะเปล่าข้าว โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่เพลินไปพี่เพลินไปนี่ก่อนพี่เพลินไปมัดก้นก่อนพี่เพลินมัดก้นก่อนลูกพี่เพลินมัดก้นหันษารอแป๊บ อ่ะไปเอาทุกตา อ่ะตัวไหนไปก็ไปสิ ไปสิ เอาไปไปไปไอ้จิ๋วเนี่ยในอนาคตเนี่ย มันก็ต้องมัดค่ะทุกคนแต่ตอนนี้มันยังเด็กอยู่อ่ะหนูหยิบใหม่พาเพลินจะตัวไหนลงอ่ะเอาไป เอาไปไอ้จิ๋วแย่งเขาโอ้ยนั่นไง ตายแล้วประตูกระแทกจมูกไหมอ่ะ ไหนดูดิ หันษา ดูมัน ไปให้ป้าดูดิประตูกระแทกจมูกไหม ป้า ไปดูดิประตูกระแทกจมูกลูกใบจิ๋วอ่ะดูจมูกเป็นไรเปล่า เนี่ยเห็นไหมฉี่กันพร้อมกันเลยเอาชามเอาชาม ใครเอาชามหาป้าจันอีกแล้ว วาย ไปเอาชามก่อน ป้า เอาชามให้ลูกใบหนึ่งชามข้าวหนูไอ้จิ๋วหยิบไปของจิ๋วอ่ะ
จิ๋วว่าไม่หยิบเลยอ่ะ
<coughs> จิ๋วเอาชามจิ๋วนี่
การสา
หันสามา
นี่ เอาดีๆครับ จะได้กิน
เฮ้ย เอา เอาไป
หมุนหมุนหมุน
เอา
หมุนหมุน คอยคอยพาเพลินคอยนะพาเพลินคอยหนูเป็นเมียแคทเหรอ คอยก่อน หยุดหยุด ว่าหยุดหยุดเลย มันยังไหนพี่เฟิร์นเนี่ย ดีๆ
แต่ละตัว อันนี้ก็ยังอัดโปรตีนอยู่ อันนี้ก็อาหารเม็ดกับ โปรตีนนิดนึง ได้เวลากินยาเห็บหมัด เด็กน้อย2ตัวนี้ เข้าใจป่ะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะนั่งคอย นั่งคอย นั่งคอย อย่าแม่หยิบให้คนละ1เม็ดเดือนละ1เม็ดคือแบบ กรี๊ดมากอ่ะ นี่หันษาอันนี้ห้ามไปแย่งจากปากพี่ อ่ะไป แล้วต่างคนต่างเคี้ยวนะ นะ กินหมดแล้วเรียบร้อยเห็นไหม เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะคะ ทุกคนต้องให้กินกันนะคะเดือนละ1เม็ดนะทุกคนนะ นี่กินมาตั้งแต่รุ่นแพนด้าแล้ว แล้วดูดิ พี่เพิร์นก็นอนให้น้องเอาขาก่ายนะ อันนี้คืออะไรหนูทับขาน้องข้างนึงเหรอ โอ้โห โอ้โห มันจะรักอะไร แม่ละอิจฉาความรักของหนู2ตัวจริงๆ อือหือ ดูค่ะ โอ้โห มัน นอนหลับสบายเลย ใช่ไหมงั้นก็หลับสบายไปรอป๊ามาให้ขนมอีกทีเนาะหรือว่ารอกินขนมแม่ก่อนนอนละกัน ใช่ไหมแม่กำลังจะปิดร้านละอย่ามาให้ขนมก่อนนอนเนาะ โอเค นอนรอขนมแม่ก่อนนอน แหมมาก่อนเลยไม่ให้พลาดเลยใช่ป่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน่ารักน่ารักโอ้โห เป็นตาโตแก้มป่องไอจิ๋วอ่ะ <laughs> มาสวัสดีค่ะก่อนเป็นขี้เกียจกันเป็นขี้เกียจกัน สวัสดีให้น้องสวัสดีก่อนลูก นั่งลงสวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเร็วๆทำไมได้ข้างเดียวเน็ตกินเหรอนอนนานเหรอสองข้างได้ไหมขออีกข้างหนึ่งอีกสองข้างสองน่ารักน่ารัก ให้พี่เพลินโชว์น่ารัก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  น้องจิ๋ว โอเค จิ๋ว โอเค ไป เข้าที่ได้ แม่จะดูหนังดูเด็กอันนี้จากเมื่อก่อนเป็นพาเพลินกลายเป็นอีจิ๋วไปแล้ว ฮะเนี่ย พี่เพลินอยู่ตรงนู้นค่ะโน่น นอนรอป๊า ดูสิเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร ฮะอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ อ่ะนอนปะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ หนหวยใช่ป้าเหรอ ใช่เหรอ ป้าจันหรือเปล่า ป้าจันอาบน้ำ ไม่ใช่หรอก โอ้ยผิดแล้วหูฝาดแล้ว ใช่ก็เดินเข้ามาลูกรอ ใช่หรือเปล่ายังไม่3 ทุ่มเลยยังไม่มาหรอก โอ้ยจมูกฟุดฟิตใหญ่แล้ว ป้าจันลูกป้าจันลูกไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้า นั่น อ่ะ เออเออเออ เออหูจมูกดีหูดีเหลือเกิน เดี๋ยวป้าเขาจะอาบน้ำลูก อ่ะต้อนรับเขาแล้วให้เขาอาบน้ำ ไปไปพาเพลินไป เร็ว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  อ่ะเร็วเร็วพาเพลิน เออป้าเขาร้อนอยู่เออไปไปเขาอาบน้ำไอ้จิ๋วก็ไปไปไปหาป้านู่นไปหาป้านู่น เออโอ้ย เออหนู <laughs> คนสวยก็เหม็นนะโอ้หนีเลย